อืม
นี่ที่นี้มาเราอยู่เลย
เนี่ยหลังฝั่งเนี้ยผมชอบพอดีเลยเพราะว่าอะไร มันไม่มีเสาไฟอย่างนี้ไง
จ้าจ้า
<laughs> ผม ผมเราไม่ชอบเสาไฟเวลาไปซื้อแล้วผมไม่ชอบเสาไฟมาบังหน้าบ้านอย่างเงี้ย เนี่ย
ฝั่งนั้นมันไม่มี
เออฝั่งนั้นมันไม่มีแต่เพียงแต่ว่าเวลาเราจะต่อเราก็ต้องเดินสายออกไปหน่อยแค่นั้นเอง เออ
เดินสายข้ามไปก็ได้
บ้านหนองผืออำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนี่นี่หวังหลังช่วยวัดก้าวให้หน่อยดิว่ามันเท่าไหร่เนี่ย
ผมว่าจะน่าจะสิบสองเมตรเหมือนเดิม
เออถ้าสิบสองเมตรเนี่ยมันเท่ากันเป๊ะเลยนะ
อืม
ที่หนึ่งงานร้อยห้าตารางวาใช่ไหม
หนึ่งงานกับห้าตารางวา
หนึ่งหนึ่งกับห้า อยู่ที่บ้านหนองผือ
แอมหลังบ้านไว้ให้แล้ว
อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดอะไรนะแม่
เขามาแอมหลังบ้านไว้ให้แล้วเขตแดนหลังบ้าน
อ๋อที่กำแพงใช่ไหม
ค่ะ
สิบสองสิบสองเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อน่าจะเท่ากัน พื้นที่ด้านเท่า
อ่า
สวยมาก
ด้านเท่า
เออ
สามแสนบ่แพงดอก
เออ ไม่แพง
ถ้าคนมีเงินเนี่ยนี่แต่ว่า <laughs> บ่มีเงินสิแพง
<laughs> ถ้าคนไม่มีก็แพงหน่อย
ค่ะ
เออ หมู่เก้าด้วยเนี่ย เลขเลขเก้าด้วย
น้ำไฟพร้อมปลูกบ้านขึ้นได้อยู่เลย
เออ นี่นี่เน็ตของไอ้นี่เปล่าของ เอ เอส หรือเปล่า หรืออะไรเนี่ย
แล้วแต่เราจะเอา
ที่ดินเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน สินเชื่อที่ดิน คือคนส่วนใหญ่อะคนบ้านนอกอะ ไม่ค่อยมีตังค์เสร็จแล้วก็ เอาใบนาเนี่ยไปขาย ไปจำนองไว้กับ ร้านค้าที่เขามีเงินอะของเจ๊กของอะไรเงี้ย เป็นขายฝากอะ บางคนน่ะ เอาไปไว้ไม่ถึงแสนนะ แต่พอจะไปถ่ายปุ๊บกลายเป็น สามสี่แสน ก็เลยไม่ไม่มีเงินไปถ่าย ส่วนใหญ่ไม่มีเงินไปถ่ายก็จะที่ดินอ่ะก็จะตกเป็นของ ของคนในพวกในทุนที่ ที่รับซื้อไว้โดยปริยาย แล้วพวกนั้นก็จะมาขายต่อเป็นทอดๆไป ซึ่งมันแพงมากสมมุติว่า บางคนเอาไปจำนำไว้หกหมื่นนะ แต่พอผ่านไปสักสองสามปีอะไรเงี้ย พอจะไปถ่ายอะ เพิ่มขึ้นมาเป็นสองสามแสน ซึ่งคนก็ไม่ ก็ไม่มีเงินไปถ่าย ก็ ขาด
ไหนล่ะ
ครับ
ที่ดินก็ตกเป็นของ
ร้านพวกเอาบ้านนั่นน่ะบ้านไม่ใช่วันติด
นายทุนไปเลย
บ้านพ่อใหญ่คำ
เนี่ยน่าเสียดายมาก มีเยอะมากเลย คนบ้านนอกแถว
ติดไอ้สอน
อีสาน
ติดพ่อใหญ่น่ะ
ร้อยเอ็ดบ้านผมอะ
โอ้ติดพญานาค
ผมยังเสียดายแทนเลยบอกโอ้โห
แต่ว่า เขาไปจำมันเบิดแล้วธนาคารสิยึด
นี่นี่ที่ใจกลางหมู่บ้าน อยู่ถนนน้ำไฟพร้อม อยู่ใกล้โรงเรียน
นี่ พญาคำอ่อนมั้ง
หลังคาขาวๆนะโรงเรียน
เออเขาอีนี่เขาอีศูนย์แล้วไปจับ
ขั้นแค่ซอยเดียวเนี่ย
เออเออ
เดี๋ยวนี้เขา
มีคน
คิดเป็นสี่
อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมีหลายหลายหลายแปลงที่จะขาย
ทั้งบ้านทั้ง
วันนี้ผมก็มาแบ่งที่ดิน
ที่น่ะสี่แสนติ
ผมซื้ออยู่หมู่บ้านนี่แหละ แต่ของผมซื้อแพงหน่อย ซื้อเจ็ดแสนกว่า
ทุกทีสิไปทำเบิ่งว่า
ผมแบ่งได้แล้วสอยร้อยสองตารางร้อยห้าตาร้อยสามตารางวากับหนึ่งร้อยตารางวา
มึงบ่ต้องไปเอาดอกว่าสนอกอยู่
จะขายเหมือนกัน แต่นั่นมันอยู่ติดถนนเส้นหลักตรงนู้นเลยเนี่ย
บ้านห้วยแอ่งก็บ่อึดหม้องอยู่
ใครจะซื้อก็
อัดพร้อมว่าซั่น
ตอนสิอยู่ซื่อๆติ
<laughs> ประกาศ ขายตรงนี้
มาสิหาเงินไปเอา
สวัสดีครับ